น้องพริม
มันคืออะไรคะ
ตื่นค่ะสตรอเบอรี่แข็งแล้วนะคะ
โอ้ ตื่นเต้นอยากกิน
อย่าเพิ่งค่ะยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะอันนี้คือยัดไส้ ช็อกโกแลตเฉยๆเดี๋ยวเราจะมีเคลือบด้วยค่ะของที่มันแข็งแล้วเนี่ยมาเสียบไม้จิ้มฟันก่อนค่ะเอ้ยกินอะไรคะ เสียบลูกใหญ่เสียบ 2 เส้น
จะกิน จะกินเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวชุบแล้วมาวางอย่างนี้นะคะประมาณนี้น้องพิมพ์เดี๋ยวคุณแม่ให้น้องพิมพ์โรย ส
โอเคีค่ะรับทราบ
โอเคไหม นี่เดี๋ยวเราเอาถาดเลื่อนเข้ามาก่อนค่ะ ประดับตกแต่งให้สวยงามตามจินตนาการนะคะเอาให้สวยๆนะ ทำได้ไหมคะ
ใช่รอนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวชามเราตื้นไปนิดนึงเราเอา ลาดมันก่อนค่ะ
แม่
ค่ะแชง กลายเป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วเดี๋ยวให้มันหยดติงๆก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่จะวางแล้วนะเอาไปแล้วฝาเปิดค่ะช่วยด้วย อันนี้เอามา
อุ้ยมันกระจุกเยอะกันนะคะเด็กจิ๋ว
<laughs> นี่เดี๋ยวของคุณแม่ติดโบด้วยดีกว่า
เจ๊ทำอะไรคะ
แม่ทำสตรอเบอรี่ตกลงมา ขำใหญ่เลยขำใหญ่
ไปเด็กจูแต่ว่าเส้นนะคะ
เส้นใหญ่ไปไหมคะเนี่ยกินหมดโบเหลือน้อยแล้วนะคะ <laughs> เด็กกินโบหมด โอเค ตื่นเสร็จแล้วค่ะ
พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ
ทำไมอะทำเป็นง่วงทำไมคะ
ผลงาน น้องพิมพ์กับอีจอยกับคนแม่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
คืออะไรอะ
คืออะไรเป็นอะไรคะ
เล่นมุกค่ะ
มุกอะไรมุกว่าอะไรคะ
มุกง่วงหน่อย
มุกง่วงนอน
เออป้าดูว่าง่วงจริงนะเนี่ย
มุกง่วงนอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยรู้เลยไหนฝีมือเด็กจิ๋วจ้านี่ใช่ไหมจ้า
ไหนอันไหนของพิมพ์อันไหนของแม่คะ
ของน้ำพิมพ์ของคุณแม่ของป๊าป๊าของอีไก่
โอ้ ใช่เหรอใช่เหรอคือก็ดูง่ายๆนะคะถ้าไหนสวยมากๆก็ของพริม
อันนี้ของอีไก่ นะ
นี่
ใช่
<laughs> เช่นอันนี้เป็นต้น <laughs> ของคุณแม่อันไหนอะของคุณแม่
อันนี้
ของคุณแม่อันนี้มั้งใช่ใช่
<coughs> มีผ่าให้ดูด้วยนะคะข้างในจะเป็น
นี่เป็นช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ อร่อยไหมคะ
งั้นหวานกันแม่
ต้องกัดสตรอเบอรี่ด้วยสิคะจะได้พอดีค่ะ
มันก็เปรี้ยวเกินไป
ไม่มันต้องกินพร้อมกันหนูไปกินแยกทำไมคะลูก ทำไมอ่ะ
เปรี้ยว
ลูกนี้เปรี้ยวเหรอ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่เอาซ่อมมาละ
อะไรแคมูลชิมสิคะเงียบทำหน้ากันได้คะเด็กจิ๋ว
เดี๋ยว ไม่รู้เขาอ่ะ อร่อยออก อ่ะคือลูกนี้ เอาวาง ลูกนี้ค่ะ เดี๋ยวลูกนี้ค่ะตักให้โดนสตรอเบอรี่ด้วยสิเอาติดช็อกโกแลตไปไม่ได้ลูก เป็นไงคะ อร่อยไหม เปรี้ยวเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไรเป็นไร เป็นไร เป็นไร เป็นไรลูก เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อ๋อมุกค่ะมุกใช่ไหมคะเด็กจิ๋วเฉลยไหมคะ
จริง
ทำไมอ่ะ
ไม่เปรี้ยวนะ จริงๆเนี่ยคุณแม่กินลูกเดียวกัน
น้ำลายไหลเลย
เปรี้ยวน้ำลายพุ่งเลยเหรอ อ๋อ
ปรับแก้หน่อยนะคะ
ก่อนหน้าที่จะรอช็อกโกแลตแข็งเนี่ยเขาเอาช็อกโกแลตมาบีบเป็นชื่อเขาแล้วก็เอาเกล็ดหวานเนี่ยโรยแล้วเขาก็กินไปเยอะมากฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแต่ความหวานเต็มปากพอมากินผลไม้นิดนึงเขาก็รู้สึกว่ามันเปรี้ยวเลยอ่ะ พิมพ์ อะไรคะ เปรี้ยว นี่เดี๋ยวไปดูคุณแม่กินลูกนี้ อร่อยออก
เด็กจิ๋วอร่อยค่ะ
อร่อยไหมนี่ไงเห็นไหมให้ป๊าป๊าชิมแล้วอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
แม่กินละ
อร่อยมาก confirm
นะ
เปรี้ยวเลยแคมูลฮะ
ไม่เปรี้ยวอร่อยมากนี่
เพราะว่าหนูไปกินอันนั้นมาไง
แม่จะบอกว่าสตรอเบอรี่ที่ซื้อมานี่ลงทุนซื้อในห้างเป็นสตรอเบอรี่เกาหลีซึ่งหวานกรอบมากนะคะ
เมกา เมกา
ไม่ใช่นี่สตรอเบอรี่เกาหลีค่ะหวานกรอบมากนะจะมาว่าเขาเปรี้ยวได้ยังไงคะ
ลาไปกันนะคะ
อะไร
ไม่อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ
อายด้วยเนี่ยอาย คัดก่อนไหม
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย อร่อยนะคะไม่เปรี้ยวค่ะอร่อยค่ะ
เปรี้ยวมากเลยค่ะ
ไม่เปรี้ยว